คลิปนี้นะครับเรามาอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติแล้วก็ขนาดแล้วก็ราคาของตัวผลิตภัณฑ์ที่ขายดีและมาแรงที่สุดของเราในตอนนี้นะก็คือน้ำมันเครื่อง MANNOL ครับรุ่น 5W30 Energy สินค้าเนี่ยจะมีตั้งแต่ขนาด 1 ลิตรนะฮะ 4 ลิตร 5 ลิตร แล้วก็ 7 ลิตร เพื่อ ตรงต่อความต้องการของลูกค้า โดยที่ 1 ลิตรนะฮะราคาขายอยู่ที่ 490 4 ลิตร 1,650 5 ลิตรนะฮะ 1,850 แล้วก็ 7 ลิตร เป็นไฮไลท์เลยเป็น Value pack นะฮะ ราคาอยู่แค่ 1,990 เท่านั้นเอง น้ำมันตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นแพ็ค 7 ลิตรเนี่ย เราจะมาเน้นในกลุ่มรถกระบะ แต่บางคนหัวใสเอาไปเติมกับรถเก๋งไม่มีใครว่าอะไรนะฮะ ใช้ได้เหมือนกัน save ลงอีกด้วย ตัว น้ำมันตัวนี้ครับ พอเราเข้ามาดูใกล้ผลิตภัณฑ์นะฮะ ตัวฉลากเนี่ย จะบอกเกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์หมดเลย อย่างเริ่มตั้งแต่ชื่อรุ่นนะฮะ Energy ยี่ห้อ MANNOL นะฮะ ในน้ำมันตัวนี้มีเอสเตอร์เป็นส่วนผสมนะฮะ จะมีโลโก้เอสเตอร์อยู่ เบอร์เป็น 5W30 ครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน API SN/CH4 นะฮะ แล้วก็ ACEA A3B4 เป็นเกรด Fully Synthetic นะครับ จากเยอรมนี ทีนี้ SN คืออะไร ใช้ได้กับรถเบนซินนะฮะ ที่ต้องการมาตรฐาน API SN ขึ้นไป แล้วก็ /CH4 CH4 เนี่ยคือเป็นในกลุ่มของรถกระบะหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซล พอมา ACEA เป็นมาตรฐานฝั่งยุโรปฮะ A3 ก็คือเป็นฝั่งเบนซิน B4 ก็คือเป็นฝั่งดีเซลนะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำมันขวดนี้แน่นอนว่าใช้ได้ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล เรามาดูด้านหลังขวดฮะ ข้างหลังเนี่ยจะเขียนเลยว่า เดี๋ยวดูตัวนี้ดีกว่านะ จะชัดกว่า Premium Ester Containing Engine Oil นะฮะ เป็นน้ำมัน Synthetic Fully Synthetic เกรด Premium ผสมกับ Ester เข้าไปอีกนะฮะ ตัวนี้จะเขียนชัดเจนเลย Premium Ester Containing Engine Oil นะฮะ Shelf Life 5 ปี โอเค ส่วนเรื่องคุณสมบัติลึกๆเนี่ย เดี๋ยวไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ ไอตัวนี้คือสเปคที่ recommend to use นะครับ เป็นพวก Mercedes พวก BM Volks อะไรพวกนี้ แต่จริงๆ คือเราดู API เป็นหลักก็ใช้ได้เกือบหมดอยู่แล้ว น้ำมันตัวนี้นะฮะผลิตแล้วก็แพ็กเกจที่ยุโรปเลยนะฮะ จะมีเขียนอยู่ด้านล่างนี่เลย วิธีสังเกตสไตล์ผมง่ายๆนะครับ น้ำมันตัวไหนผลิตยุโรปหรือเปล่า แกลลอนมันจะนิ่มเนี่ยบีบอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าไม่เหมือนพวกแกลลอนในไทย อย่างตามร้านอะไหล่เนี่ยคุณลองไปดู 4 ลิตร 5 ลิตรเนี่ยคุณไปจับแกลลอนเนี่ยแข็งปักเลยฮะไม่นิ่ม โอเค อันนี้คือพื้นฐานของน้ำมันนะฮะทีนี้ อายุการใช้งานน้ำมัน 15,000 โลหรือ 1 ปี ใช้ได้ยาวๆเลยครับลื่นยาวๆน้ำมันมีคุณภาพสูงแต่ว่าราคา ค่อนข้างแฟร์ราคาไม่แรงนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจาะที่ตัวแพ็กเกจ7 ลิตรกันต่อนะฮะแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยเรานำเข้ามาแล้วก็ทำเป็น Value pack ราคาค่อนข้างดี 1,990 เหมาะกับรถกระบะสมัยใหม่ที่ใช้เบอร์ 5W30 และเป็นรถดีเซลนะฮะ น้ำมันตัวนี้มีจุดเด่นกับรถกระบะรถดีเซลอยู่อย่างหนึ่งคือมีค่า TBN ที่ค่อนข้างสูง TBN เนี่ยย่อมาจาก Total Base Number หรือภาษาไทยก็คือค่าสะเทินความเป็นกรด ในรถยนต์ดีเซลครับเวลาที่เผาไหม้1ครั้งเนี่ย เวลาที่เผาไหม้แต่ละครั้งเนี่ยฮะจะเกิดเขม่าลงไปปะปนกับน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเป็นจำนวนมากสังเกตคือเมื่อครบ10,000 โลเราถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องจะดำต่างจากรถเบนซินหรือว่ารถใช้แก๊ส LPG NGV ซึ่งพวกนั้นจะเขม่าต่ำ น้ำมันเลยไม่ค่อยดำทีนี้ถ้าเขม่าสูงนะฮะแล้วเขม่าลงไปปะปนกับน้ำมันเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเนี่ยกลายเป็นกรดได้และไปกัดกร่อนชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ได้เสื่อมสภาพไว ขับอืด ไวใช้ลื่นไม่ถึงหมื่นโลหรือตามที่โฆษณาไว้อะไรประมาณนี้ครับ น้ำมันขวดนี้ มีค่า TBN สูงถึง 10.96 ซึ่งค่อนข้างสูงมาก ในเกรดน้ำมันราคาขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเกินราคาไปไกลมากกับแกลลอน7ลิตรที่ 1,990 ส่วนในรถที่ใช้เกิน7ลิตรทำยังไงก็คือซื้อแพ็กเกจ7ลิตรแล้วก็เพิ่มขวดลิตรเข้าไปครับ ก็ จะครบปริมาณที่ต้องการบางคันใช้8ลิตร9ลิตรอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มไปขวด2ขวด ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้กับน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งครับที่ขายดีมากๆตอนนี้แล้วก็คุณภาพสูงราคาไม่แพง ขอบคุณครับ
Perfect. Perfect. Perfect.